สวัสดีครับ พบกับ Kruchertsak Channel วันนี้ Kruchertsak ก็จะมาสอนวิธีการใช้งาน PIR Sensor นะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ที่ใช้ในการตรวจจับการเคลื่อนไหวนะครับ ประโยชน์ของเซ็นเซอร์ตัวนี้เอาไว้ทำอะไรบ้างนะครับ สมมุติว่านักเรียนนะครับ ต้องการจะตรวจจับการเคลื่อนไหวภายในบ้านนะครับ นักเรียนอาจจะทำเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ เอาไว้แล้วเมื่อมีใครเดินผ่านมานะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะทำงาน เช่น ก็อาจจะทำให้เกิดไฟสว่างขึ้นพร้อมกับมีเสียงดังอย่างนี้ก็ได้นะครับ ต่อไปเราจะมาดูอุปกรณ์กันนะครับว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกนะครับก็จะมี PIR sensor นะครับ ตัวนี้มีลักษณะคล้ายๆกับลูกบอลนะครับ ใช้ในการตรวจจับการเคลื่อนไหว มีการปรับจูนได้นะครับ เหมือนกับเซ็นเซอร์ทั่วๆไปนะครับ ตรงนี้ครูจะแนบการปรับจูนไว้ให้ดูในคลิปนะครับ ต่อไปก็จะมีบอร์ด KidBright นะครับ วันนี้เราจะใช้ในส่วนของ buzzer ในการแสดงเสียงด้วยนะครับแล้วก็ไฟ LED เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สายไฟทั้ง 3 เส้นนะครับ สายไฟ สายรับส่งข้อมูลนะครับ แล้วก็สายกาว ตรงนี้เดี๋ยววันนี้นะครับ สายที่ใช้ในการรับส่งข้อมูล Input Output เราจะใช้เป็นสายสีน้ำเงิน การต่อนะครับ ฝั่งขวาไปซ้ายนะครับครูก็จะต่อสายไฟก่อนนะครับเส้นแรก ต่อไปก็จะเป็นสาย Input Output แล้วก็เส้นสุดท้ายนะครับ สาย 9 GND นะครับ แล้วก็เสียบ USB LED เรียบร้อยครับ ตรวจสอบความแน่นของสายให้เรียบร้อย ต่อไปเราก็จะมาเขียนโปรแกรมควบคุมการทำงานของ PIR Sensor กันนะครับ เมื่อเข้ามาในโปรแกรมแล้วนะครับ ก็เริ่มจากการเขียนโปรแกรมเหมือนคราวที่แล้วเลยนะครับ ก็ใช้ตัวนี้นะครับ 16 when ready นะครับ หรืออาจจะใช้เป็นตัว 16 คูณ 8 2 ชาก็ได้นะครับวันนี้ก็แค่จะให้แสดงเลข 2 จำนวนไม่เกิน 2 จำนวนนะครับ ก็นักเรียนก็สามารถใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ มันมีหลายตัวนะครับที่สามารถ ใช้แสดงได้นะครับ เป็น 16x8 score ก็ได้นะครับ เป็นตัวเลขได้หมดเลยนะครับ มีให้เลือก ได้เยอะแยะมากเลยสมมติว่าครูจะลองใช้ตัวนี้ดูนะครับ ก็จะให้ แสดงเป็น read input status นะครับ ตัวนี้เราเลือกใช้เป็น in 3 ใช่ไหมครับ เราก็ต้องเลือกเป็นเลข 3 นะครับ ก็ใช้ logic นะครับ เหมือนเดิมใช้ if do else เป็นคำสั่งเงื่อนไขนะครับ เอาตัวเปรียบเทียบมา ทำการ duplicate นะครับ ในส่วนของขาเข้า ต่อไปนะครับ ไปที่ map นะครับ เอา0ออกมา ในสถานะของ PIR sensor ตัวนี้นะครับ จะทำงาน สลับกันกับเซ็นเซอร์ที่เราเคยใช้ทั่ว ๆ ไปนะครับ เดี๋ยวครูจะอธิบาย ในช่วงต่อไปนะครับ ต่อไปก็ไปที่ I/O ใช่ไหมครับ เอา write USB status ออกมา เปลี่ยนเป็น on แล้วก็ duplicate ใส่ฝั่ง else นะครับ เป็น off นะครับ แล้วเราก็ใส่ delay เข้าไปนะครับ เหมือนเดิมก็ 3 วินาทีนะ นะครับที่ครูกล่าวไปขั้นต้นนะครับ สถานะของเซ็นเซอร์ตัวนี้จะทำงานสลับกันนะครับ ถ้าสัญลักษณ์ตรงนี้จะมีค่าเป็น0แสดงว่าสถานะเปิดนะครับ แต่เซ็นเซอร์จะมองเห็นว่าปิด ให้นักเรียนทำการเปลี่ยนเป็น เลข1นะครับ ให้เห็นเป็นสถานะ ปิดนะครับ เพื่อที่จะให้การตรวจสอบของเซ็นเซอร์เข้ามาเนี่ยให้ทำงานในเงื่อนไขที่เป็นจริงนะครับ ถ้าเรา เป็น0นะครับ ใส่เลขค่าเดิมนะครับเป็น0เซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะทำงานในฝั่งที่เป็นเท็จนะครับ ก็คือ else ตรงนี้นะครับ ซึ่งการที่ทำงานที่เป็น else เนี่ยมันก็จะทำให้เซ็นเซอร์นั้น ไม่ได้แสดงสถานะเปิดนั่นเองนะครับ งั้นครูขอแก้กลับเป็น 1 นะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะทำการต่อ สาย USB เข้ากับบอร์ด KidBright ของเรา และกดแฟลชโปรแกรมนะครับ กดโอเคครับ วิธีการทดลองนะครับ เราก็ใช้มือของเรานี่เองนะครับ ลากผ่านบริเวณด้านหน้าของเซ็นเซอร์นะครับ สถานะไฟ USB ก็จะติด ต่อไปนะครับ เราก็จะมาเขียนโปรแกรมให้ Buzzer นะครับ แสดงเสียงออกมา 3 วินาทีนะครับ ไปที่คำสั่ง Music เลือก Note นะครับออกมา คำสั่งนี้นะครับ นักเรียนก็สามารถเอามาต่อบริเวณ ด้านบนนะครับ ต่อจาก สถานะของ ตัวแสดง LED ก็ได้นะครับ เลือกโน้ตที่เรียนต้องการได้นะครับนักเรียนจะเลือกโน้ตอะไรนะครับ ครูขอเป็น C4 แล้วกันนะครับ ตรง duration ตรงนี้นะครับครูแนะนำว่าให้ใช้เป็นตัวดำนะครับ ตัวนี้นะครับ นักเรียนก็ทำแบบนี้นะครับ ทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ แต่ตรงนี้นะครับ delay ตรงนี้ครูจะเปลี่ยนเป็น 1 วินะครับ เพื่อให้มีการทำงานซ้ำ3ครั้ง แบบนี้นะครับ เราใช้คำสั่ง duplicate ได้เลย แบบนี้ครับ ก็กดคำสั่งแฟลชโปรแกรมอีกครั้งนะครับ กดโอเค แล้วก็ทำการทดลองครับ ถ้านักเรียนต้องการที่จะให้มีตัวเลขนับจำนวนวินาทีขึ้นมา นักเรียนก็สามารถใช้คำสั่ง LED 16x8 2 ชามาใช้ก็ได้นะครับ ก็ไปที่ Basic LED 16x8 2 ชา นะครับ ตรงนี้แนะนำว่าให้เอาไว้ข้างบนตัวโน้ตนะครับ ที่เราดึงเข้ามา ก็ใส่เป็น ในส่วนของ ตัวกำกับข้อความเข้าไปก็ได้ แล้วเราก็ใส่เป็นเลข1แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ให้ครบทั้ง 3 อันเลย ครูใช้วิธีการ duplicate ใส่เลข2ครับ เลข3นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วลองทำการแฟลชโปรแกรมอีกครั้ง กดโอเค ลองทดลองครับ สังเกตบริเวณบอร์ด KidBright นะครับ จะปรากฏเลข 1 2 3 ให้นักเรียนเห็นนะครับ ทดลองอีกครั้งครับ เสียงก็จะดังขึ้นมาบริเวณ buzzer ของบอร์ด KidBright นะครับ นักเรียนก็สามารถนำไปปรับใช้ได้ในการเรียนการสอน รายวิชาของเรา นะครับสำหรับการใช้งาน PIR Sensor วันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ